เฮ้ยเพื่อนแว่นตาสวยดีด้วยว่ะเฮ้ยหยุดอย่าขยับนี่เป็นการปล้นเนี่ย สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง ฉันกลายเป็นหัวขโมย เกมมิ่ง คลิปในวันนี้เปิดตัวห้วนๆอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมไปเจอเกมนี้โดยไม่ได้ตั้งใจตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอนเล่นนะครับวิธีการเป็นโจร101
Baba Booey.
ฮ่อแว่นตาสวยดีรองเท้าก็สวยว้าวรองเท้าสวยกันหยุดนี่เป็นการปล้นส่งของมาถ้าไม่อยากโดนหมัดสุดแสนสวยงามของฉันฟาดใส่หน้าแล้วเราก็หยุดอย่าขยับ อ้าว สองคนนี้แย่งเหยื่อผมเว้ยเกมที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับมีชื่อว่า Thief Simulator จำลองการเป็นโจรนั่นแหละครับหนทางสู่การเป็นโจรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเริ่มต้นขึ้นแล้วคุณผู้ชมเอาละเรามาเริ่มกันเลยหลังจากที่ผมนั้นลาออกจาก YouTube อีกแล้วนะครับ YouTube ให้เงินผมน้อยมากๆในเดือนนี้ผมไม่มีข้าวกินนะครับจนผมจะต้องทำสิ่งที่ไม่ดีออกมาต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆถ้าเกิดผมนะครับเข้าไปในบ้านพวกคุณแล้วก็ปล้นคุณ ในชีวิตจริงล้อเล่นนะครับใครจะไปปล้นในชีวิตจริงวะให้เราซื้อ crowbar Oh my god 500 บาท guys แล้วก็ซื้อ basic bag basic bag ซื้อไม่ได้เงินมันไม่พอแล้วเราเอาตะขอมาทำไมคุณผู้ชมเอาไปยอกหน้าไอ้คนเนี่ยมันเดินไปเดินมาแถวนี้เหรอหยุดเดี๋ยวนี้เอาเงินมาเอาเงินมาได้มา107 บาทในจังหวะนี้หยุดเดี๋ยวนี้เอาเงินมา เอาเงินมาเฮ้ยเราสามารถ break ATM ได้เว้ย ไม่ได้มึงต้องการ hammer gosh dude เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะบ้านหลังเล็กนี่ผมสามารถ break in เข้าไปได้ E อึ๊บ ต้องเป็นสีเขียวฮึบฮึบเรียบร้อยงัดบ้านเรามีเวลากี่วิวะ บ้ามีเวลา10 วิเนี่ยนะ ในการขโมยของคุณผู้ชม stop รีบหนีก่อน inventory full เฮ้ยเกมนี้เป็นเกมดีนี่หว่าจำลองการงัดบ้าน simulator เอาละเอาของมาขายให้ราคาฉันดีๆ500 500เหรอฮะ ซื้อ backpack คุณผู้ชมครับ backpack แล้วก็มันมีการอัปเกรดด้วยนะอัปเกรด เพิ่ม stealth คุณผู้ชมแล้วก็การหยิบนะครับ โอเคเราจะต้องมือไวนิดนึงนะเป็นโจรต้องมือไวมือช้าๆแบบค่อยๆเอื้อมมือไปอย่างเงี้ยไม่ทันได้แดก แป๊บนึงนะขอเพิ่มความเทพในตัวคุณก็ผมการที่คุณจะเป็นโจรได้นะครับคุณต้องเทพเอาไว้ก่อน <laughs> ซื้อ Infinite Backpack ผมมองว่ามันสำคัญมาก อันนี้มือเร็วกว่าเดิมคูณ2 Super Stealth โอ้โห ของเกมนี้แพงมาก ผมจะไม่ซื้อทั้งหมดคุณผู้ชม เรายังเป็นโจรฝึกหัดอยู่ครับคุณผู้ชมครับอย่าหยุดนี่คือการปล้น ถ้าไม่อยากโดนยอกหน้า เอามานี่ได้เงินมาละ200 รู้สึกว่า game pass เงินคูณ 2 จะทำงานนะครับ ไม่ต้องบอกนะสถานที่เปลี่ยวๆ ไม่ดีเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้ เอาเงินมา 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 เอาล่ะคุณผู้ชมผมจะทำการ break เข้าไปในบ้านดีกว่า break in เดี๋ยวเวลาขโมยของ เรียบร้อยขโมยของเลยจังหวะนี้มีเวลา1 นาทีเหรอ God สุดยอดไปเลย โอ้โห จังหวะนี้บวชวัด ตะกี้มีอะไรปิวมาไม่รู้นะครับโอ้โห ขโมยทีวีขโมยทีวี ใส่เข้าไป <laughs> ใส่เข้าไป แม่งมีกับดักด้วยเว้ยอันนี้อะไรไม่รู้ผมคุณผู้ชมผมขโมยทะลุกำแพงแม่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับขโมยโอ้โหรวยอย่างงี้ บ้านนี้หมดตัวกูบอกเลยหมดตัว ยอดมาก ขโมยทีวียักษ์เหรอฮะ ขโมย ขโมยตู้เย็นนี่ขโมยได้ไหมขโมยไม่ได้ หมดบ้านยัง น่าจะหมดบ้านแล้วแหละอย่างเงี้ยโอ้ย ตะกี้เหยียบโดนเต็มๆคุณผู้ชมเจ็บตีนไปหมดเซลโอเค โอ้ได้เงินมาเป็นหมื่นเลยนะ ซื้อ lockpick มาด้วย โอ้ my god รวยแล้วจังวันนี้อัปเกรดเลยอัปเกรด Strength นะครับคุณผู้ชมครับบวก speed อันนี้เพิ่มการขู่เข็นเหรอคือเราจะได้เงินแล้ว XP นะครับจากการที่เราปล้น NPC เพิ่มมากขึ้น อัปเกรดกระเป๋าหน่อยดีกว่าไหมจริงๆเราไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าเพื่อความสวยงาม นี่ Briefcase จะได้เป็นจอมโจรที่แบบดูดีมีระดับขึ้นมานิดนึงแงะตรงนี้เลยป้อมตำรวจคุณผู้ชม เอาล่ะกำลัง resetting รอก่อนนะ Break ATM นี่มันต้องใช้ขวานไม่ใช่ต้องใช้ค้อนพูดผิด สมมตินะคุณผู้ชมสมมติว่าผมนะครับอยู่ในบ้านจนหมดเวลาอะไรจะเกิดขึ้นนี่นะจะหมดเวลาแล้ว อ่ะสมมุติว่าโดนกับดักตรงนี้กับดักแม่งก็ไม่ทำงานด้วย โดนตำรวจจับ แล้วเรามาเกิดตรงหน้าป้อมตำรวจตำรวจในเกมนี้ทำงานไม่ค่อยดีเลยว่ะแล้วผมไม่ได้ถูกขังคุกเหรอ ประมาณว่าสิ่งที่เราขโมยมานะครับทั้งหมดเว้ยคือมันจะหายไปนี่น่าจะเป็นตามความเข้าใจของผมนะครับ เอาละผมสามารถใช้อันนี้ เข้าไปได้ไหมไม่ได้ แล้วผมใช้นี่แงะอะไรวะ แป๊บนึงงั้นปล้นบ้านอีกหลังนึงก่อน เดี๋ยวผมจะไปดูไว้ว่า มันใช้แงะอะไรกันแน่ อ่ะ งัดบ้านเข้าไปละ ขโมยทุกอย่างโอ้โหหูฟังราคาแพงนี่หว่าแกเสร็จแล้วอย่างเงี้ยเสร็จละ ยกบ้านนะคุณผู้ชมครับปล้นยกบ้านจังหวะนี้กูขโมยทะลุกำแพงขโมยทะลุกำแพงทีวีราคาแพงฉันก็ขโมยขโมยหมดคุณผู้ชม หมดบ้านแล้วอย่างงี้โอ้ยสบายใจคุณผู้ชมสบายใจ ได้เงินมาเยอะเลย เรียบร้อยเอาเงินมาเย้ ได้มาเป็นพันเลยเหรอส่วนอันนี้เราต้องการ betting store blueprint อ้าวเข้าไปไม่ได้ เรามี2อย่างละขาดอีกอย่างหนึ่งเราบ้านหลังไหนมันมีตู้เซฟวะผมอยากรู้ นี่มันเป็นเขตอะไรเนี่ยเขต ห้ามคนจนเข้าเหรอเข้าได้เฉพาะคนรวย Hey guys ตอนนี้ผมซื้อบูปินได้แล้วเนี่ยผมเพิ่งซื้อมา 25,000 ราคาไม่ใช่ถูกๆเลยแพงใช้ได้เลยคุณผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการอัพตัวละครผมก่อนนะครับ ตะกี้อัพไปไม่ได้ดูเงินเลยเผื่อว่าจะต้องแบบเหลือเงินเอาไว้เอาไปซื้ออย่างอื่นไงแต่ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราครับผมจะทำการ เบรกเข้าไปตรงนี้ดูได้ไหมวะ Beds ร้าน best betting store blueprint โอ้ แสดงว่ากูซื้อ blueprint มาผิดอัน 35,000 you kidding me dude งั้นเราไปโซนที่2ก่อน เนี่ยไอ้กำแพงสีเหลืองๆมันหายไปแล้วนะครับกำแพงกั้นความจนหายไปแล้วต่อไปนี้เราเริ่มจะไปปล้นบ้านคนที่รวยขึ้นมาอีกนิดนึงได้โอ้ my god ดูนี่สิ สามารถปล้นแบงค์ได้เว้ยถ้าเราไปขั้นต่อไปได้คุณผู้ชมบ้านหลังนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เย้ เย้ no โอเคงัดบ้านแม่งเลยมีเวลาแค่1 นาทีกว่าเองเหรอ วู้ แท็บเล็ตราคาแพง Oh my god โอ้ย นี่มันหนีบตีน stop dude โอเค น่าจะเหลือเฟืออยู่แหละเวลาเยอะเวลาเยอะ แท็บเล็ตบ้านหลังนี้มีแท็บเล็ตเยอะมากเลยอ่ะมีปล้นอย่างอื่นไหมโอ้โหโอ้โห it's mine it's mine อู้นี่ต้องใช้ lockpick But what โอเค ของมีแต่ของราคาแพงคุณผู้ชม เยี่ยมไปเลยเอาละหมดบ้านหมดบ้านจังหวะนี้หมดบ้านแล้วโอ้โหได้เงิน 32,000ถ้าผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ <laughs> รวยบอกเลยกูรวย ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับถ้าเกิด บ้านที่ผมงัดอยู่นี้เป็นหนึ่งในบ้านของคุณผู้ชมเองต้องขออภัยด้วยจริงๆผมจำเป็นที่จะต้อง หาเงินกินข้าวนะครับ ก็ต้องแบบขอขโมยของนิดนึงครับคุณผู้ชมครับไม่เยอะไม่เยอะขอแค่แบบว่าเอาไว้มีประทังชีวิตรอดในแต่ละวันก็พอ
ใช่แล้วผมเอาไปไม่เยอะคุณผู้ชม
โอ้แจ่มไปเลยคราวนี้ผมงัดไอ้ร้านเบสอันนี้ได้แล้วเว้ย เรียบร้อยโอ้โหนี่อะไรเนี่ย นี่ผมต้องทุบเอาเหรอ Break slot machine คุณผู้ชม แล้วทำไมผมไม่ได้เงินวะ อ๋อได้เงินได้เงิน เงินมันบวกตรงนี้ซึ่งมันได้เงินน้อยมาก ผมขโมยของบ้านปานกลางน่าจะได้เงินเยอะกว่า Break ATM จริงๆไอ้แสงพวกนี้มันเอาไว้หลอกตาเราหรือเปล่าคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูดิ เย้ ว้าว โอเคได้มาแค่ 15,000 เองอะ ไม่เท่าไหร่วะไม่เท่าไหร่ ผมขโมยบ้านปานกลางได้เงินเยอะกว่านี้ เราก็ซื้อโซน3บูปินมาด้วยโอ้ my god บ้านยังรวยอะ มันรวยได้ขนาดนี้เนี่ยเงินพอไหมเนี่ย อยากจะลองใช้ไอ้ hacking device อันนี้ดูนะมันเหมือนกับว่ามันจะสามารถปิดระบบความปลอดภัยได้นะครับ แล้วเรานั้นยังมีระเบิดด้วย โหนี่บ้านหลังใหญ่มาก หรือว่าเราควรจะปล้นอันนี้ดีวะอันนี้ต้องมีบูปินใช่ผมเข้าไปไม่ได้คุณผู้ชม บ้านหลังนี้หลังใหญ่มากเข้าไปแม่งเลย no ปล้นแม่งเลย เอาล่ะ ได้เวลาขโมยของไทม์ขโมยของอุ้ยมันมีเวลาเท่าเดิมเองนี่หว่า ชิบหายละผมใช้ไดนาไมต์วางตรงไหนได้บ้างวะ มันวางไม่ได้แสดงว่ามันต้องใช้กับไอเทมโดยเฉพาะ อย่างเช่นมันจะต้องมีของบางอย่างที่เราจะต้องบึ้มเอาถึงจะได้ เดี๋ยวขึ้นไป ชั้น2ก่อน นี่ตรงนี้น่าต้องใช้ระเบิดไหม ไม่ต้องใช้ crowbar ในการทุบ ใช้ค้อนได้ไหมไม่ได้ no เรียบร้อย เวลาจะหมดแล้ว เอาทองแท่งมา เงินโอเคโอเคโอเค ตรงนี้ล่ะ เครื่องเพย์4คุณผู้ชม มันเหลือเวลาแค่10 วิเองไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวลงไปก่อน มีเวลาน้อยมากเราจะไม่ปล้นนะครับของที่มันกระจอกกระจอกเว้ยจะเอาของที่มันแพงๆเท่านั้นไหนขอดู ห้องนี้หน่อยมีอะไรบ้างมีโทรศัพท์ในกูบอกกูจะไม่เอาของที่มันถูกๆไงวะแล้วกูแม่งเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในกระเป๋าเนี่ย แท่งทอง โอ้แจ่มไปเลย หมดยังวะบ้านหลังนี้ ยังไม่หมด บ้านเขาก็คงจะมีประมาณนี้แหละมั้งผมคิดว่าไอ้พวกที่มันแบบใช้ ระเบิดหรือว่าใช้เติมไม้เนี่ยน่าจะเป็นแบบพวกธนาคารอะอะไรที่มันใหญ่ๆอะคุณผู้ชม บ้านหลังนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ระเบิดหรอกมั้ง <laughs> ใช่ไหม ประมาณนี้ ลองกดไป sell ดูนะ 90,000 เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมคิดว่าผมคงต้องทิ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนเป็นเกมที่ สนุกมากๆแปลกดีแปลกดีคุณผู้ชมควรที่จะลองมาเล่นดูนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่นผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันไปแล้วบ๊ายบาย